วันนี้เราจะมาตั้งค่าการใช้งานนาฬิกาดิจิทัลรุ่น สองหกหนึ่งสาม กัน เริ่มที่ปุ่ม A ปุ่ม A ก็คือการเลือกไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะปรับ ปุ่ม B เป็นการเพิ่มเวลา และปุ่ม C เป็นการลดเวลา หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม D เพื่อออกจากเมนู ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าเวลากันก่อนเลย เริ่มแรกกดไปที่ปุ่ม A เลือกไปยังตำแหน่งชั่วโมง หรือนาที จากนั้นกดปุ่ม B เพื่อเพิ่มเวลา หรือ C เพื่อลดเวลา หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้ว ให้กดปุ่ม D เพื่อออกจากเมนู สเต็ปต่อไปเป็นการตั้งค่าการเตือนทุกๆหนึ่งชั่วโมง แค่เพื่อนๆกดปุ่ม B เพียงหนึ่งครั้ง เพื่อเปิดฟังก์ชันการเตือน จะสังเกตได้ว่าไฟตรงไอคอนนาฬิกาวงกลมจะติดขึ้นมา เมื่อครบทุกๆหนึ่งชั่วโมง จะมีเสียงเตือนดังขึ้น หากต้องการปิดฟังก์ชันนี้ ให้กดปุ่ม B เพียงหนึ่งครั้ง สเต็ปต่อไป การตั้งปลุก เพียงแค่กดปุ่ม C หนึ่งครั้ง เพื่อเข้าสู่เมนูของการตั้งปลุก ไฟไอคอนนาฬิกาปลุกก็จะติดขึ้นมา จากนั้นกดปุ่ม A เพื่อไปตำแหน่งชั่วโมง หรือนาที หลังจากนั้นให้กดปุ่ม B เพื่อเพิ่มเวลา หรือ C เพื่อลดเวลา หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้ว ให้กดปุ่ม D เพื่อออกจากเมนู เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งไว้ ก็จะมีเสียงเตือนดังขึ้นมา ต่อไปเป็นวิธียกเลิกการตั้งปลุก ขั้นตอนแรกกดปุ่ม C เข้าฟังก์ชันการตั้งปลุก หลังจากนั้นกดปุ่ม B เพื่อยกเลิกการตั้งปลุก เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว ให้กดปุ่ม D เพื่อออกจากเมนู ไฟตรงไอคอนนาฬิกาปลุกจะดับลง นั่นก็แปลว่าเราปิดการใช้งานเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายเป็นวิธีการคืนค่าของนาฬิกา เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่ม C และ D พร้อมๆกัน ก็จะถือว่าเป็นการคืนค่าของนาฬิกาเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งค่าการใช้งานของนาฬิการุ่น สองหกหนึ่งสาม เพื่อนๆอย่าลืมลองนำไปปรับใช้กันดูนะ ไม่ยากเลย